สำหรับข้อนี้ มีจุดศูนย์กลางไหม มี ถ้ามีจุดศูนย์กลาง มีเส้นสัมผัสไหม ไม่มี เส้นสัมผัสคืออะไร เส้นที่อยู่ข้างนอกลูกที่มันเฉียวๆงงไหม สัมผัสคือเฉียว แต่ไม่ตัดนะ แค่เฉียวๆ เรียกว่าสัมผัส ตรงนี้ไม่มีสัมผัส เพราะฉะนั้นทฤษฎีจะได้ใช้แค่ สอง สาม สี่ มีสี่เหลี่ยมไหม ในนี้มีสี่เหลี่ยมไหม ไม่มี แสดงว่าไม่ได้ใช้หก แต่ถ้าไม่มี เราสร้างเพิ่มได้ไหม ได้ ก็ไม่ผิด นึกออกไหม ก็ไม่ผิด เขียนเกินได้ลูก แต่ห้ามไปลบออก แล้วก็ห้ามไปแก้ตัวเลขไม่เอา เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้ใช้คือสอง สาม สี่ จำไว้ สี่ ใช้ตอนไหน ข้อสี่ ตรงนี้ทฤษฎีคืออะไรครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง มุมอยู่ตรงข้ามจะเป็นมุมอะไร เก้าสิบ ใช่ไหม ดูเส้นผ่าศูนย์กลาง ปึ๊บ สามเหลี่ยมที่เกิดจากเส้นผ่าศูนย์กลางคือ สามเหลี่ยมตรงนี้ โอเคไหม ตรงนี้ แต่ตรงนี้มันไม่มีใช่ไหม มันไม่มีเส้นนี้ แสดงว่าเราใช้ทฤษฎีที่สี่ไม่ได้ เพราะมันต้องสร้างสามเหลี่ยมได้ อ่ะ ต่อไปที่สาม ไอ้สองล่ะ อ่ะ นี่ไงสำคัญ สองคือต้องมีอะไรครับ เห็นเหลืองๆไหมลูก เหลืองๆนี้ครูมุ่งเน้นที่อะไรครับ ส่วนโค้งเดียวกัน ส่วนโค้งเดียวกันรองรับมุมที่จุดศูนย์กลาง กับมุมที่ขอบเป็นอะไรกัน จะเป็นสองเท่า จำไว้ และ และก็ทฤษฎีที่สามที่เชื่อมชอบใช้คำว่าอะไรครับ same same ใช่ไหม same same ก็คือส่วนโค้งเดียวกัน รองรับมุมที่เท่ากัน อ่ะ จัดไปคราวนี้ครูใช้ same same ก่อนแล้วกัน เอามุมยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ก็จะส่วนโค้ง ตรงนี้ ทันไหมครับ มุมยี่สิบสองได้ส่วนโค้งนี้ เห็นไหม ส่วนโค้งนี้สร้างอะไรครับ นี่ไง กับตรงนี้ไง เห็นไหมครับ ทำให้มันคู่กับอะไร ยี่สิบสอง องศา คำถามต่อมา มีมุมอื่นอีกไหม คำตอบคือมุมนี้ครับ ถูกต้องไหม ที่สร้างจากส่วนโค้งสีเหลืองอ่ะ แสดงว่าตรงนี้ก็อะไรครับ ยี่สิบสอง เช่นกัน อ่าอันนี้คือทฤษฎีข้อที่สามบอกว่าอย่างนี้ครับ แค่นี้เองครับ แล้วเราก็แกะไปเรื่อยๆลูก ทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ครับ สำหรับมุมสามสิบสามมีคู่ไหม มีอ่า ส่วนโค้งสีเขียว มีมุม สามสาม กับกับอะไรครับ กับ ตรงนี้ ที่จุดศูนย์กลางด้วยสิ ถ้าที่จุดศูนย์กลางมันต้องเป็นอะไรนะ เมื่อกี้บทที่สอง ตรงนี้ ต้องเป็นอะไรครับ สองเท่า เพราะฉะนั้น ตรงนี้กี่องศาครับ สองเท่า สองเท่าของสามสามเป็น หกสิบหก แค่นี้เอง โอเคไหม ไล่ไปทีละนิด เส้นตรงกี่องศา ร้อยแปดสิบ เอามาแล้วหกสิบหกเหลือ หนึ่ง หนึ่ง สี่ ถูกต้องไหม อ่า เพราะฉะนั้นส่วนโค้งเขียวผ่านละ ส่วนโค้งเขียวผ่านละ เพราะฉะนั้นครูก็จะแค่ ไฮไลท์มุมที่เกี่ยวข้อง ต่อไป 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 คำถามต่อมา แล้วไอ้เจ้ามุมนี้ เนี่ยครับ ส่วนโค้ง ชมพู ถูกต้องไหม ถามไหมลูก ส่วนโค้งชมพู ถามว่า แล้วมุมที่ขอบอ่ะ คือมุมไหน สร้างตึ๊บตึ๊บก็ต้องสร้างตึ๊บตึ๊บเห็นไหมลูก มันคือมุมนี้ ถูกต้องไหม มุมนี้ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ ต้องเป็น ครึ่งหนึ่ง เหลือ ห้าเจ็ด โอเคไหม เหลือห้าเจ็ด แสดงว่ามุมใหญ่นี้คือ ห้าเจ็ด ทันไหมครับ อ่า โอเค ก็จะคู่กันครับ เกิดมาคู่กัน ตรงนี้ปึ๊บ ก็ต้องเป็น ห้าเจ็ด อ่า มุมไหนที่ครูยังไม่ใช้งานเขา มุมไหน ร้อย ยี่สิบเอ็ด ดูสามเหลี่ยมสิ สามเหลี่ยมที่มีเขาเป็นมุมอ่ะ เราได้ทุกด้านหรือยัง ทุกทุกมุมต้องบวกกันได้กี่องศาครับ ร้อยแปดสิบ ปึ๊บ เอาสีแดง เพราะฉะนั้น ดูอันนี้นะลูกนะ ถามว่า ตรงเนี้ยเท่าไหร่ ที่เหลือเนี่ยเท่าไหร่ เนี่ยเท่าไหร่ ใครตอบได้ ครูต้องคิดจากอะไรบ้างครับ ยี่สิบสอง ร้อยยี่สิบเอ็ด ไปแล้วเท่าไหร่ ร้อยสี่สิบ สามขาดอีกเท่าไหร่ ร้อยสี่สิบสามขาดอีก สามสิบเจ็ด แสดงว่าไอ้เจ้าตัวนี้ก็ต้องเป็น สามสิบเจ็ดเพราะ x x ก็ต้องเป็น ยี่สิบจบแล้วครับได้ x แล้วครับ นี่ x จบแล้ว โอเคไหมเอ่ย ต่อไปเรือ y เนาะ พวกเราสังเกตไหมลูกว่าอะไรบ้างที่ครูต้องคิดในหัวเมื่อกี้ ทฤษฎี ทฤษฎีใช่ไหม เส้นตรง บวกได้ร้อยแปดสิบใช่ไหมอะไรอีก สามเหลี่ยม ทุกมุมรวมกันได้ ร้อยแปดสิบนี่คือสิ่งที่เราต้องตึ้งขึ้นมาในหัวว่ามองหามองหาเลยอะไรที่มันเข้าแก๊ปเราเราก็เอามาใช้ ต่อไป y y อยู่นี่ มองหาสิลูก มันสร้างที่จุดศูนย์กลางไหม ไม่เกี่ยวที่ขอบหรือเปล่าไม่มีอ้าวสวยเลยทำไงสามเหลี่ยมล่ะ อันนี้รู้ อันนี้รู้ แล้วจะหาอันนี้ได้ไหม ได้ แล้วอีกอันนึงเราต้องรู้คือ อันนี้เป็นสามเหลี่ยมอะไรครับเนี่ย ถูกต้องสามเหลี่ยมหน้าจั่วสมบัติที่สำคัญคือมุมที่ฐานต้อง เยี่ยมเฮ้ยตอบได้เห็นไหมพอถามตอบได้หมดเลยทำไมทำเองไม่ได้ เราขาดประสบการณ์ในการฝึกทำโจทย์ จริงทุกคนรู้หมดนะอยากเอาเล่นเล่นกีฬาอ่ะ ทุกคนรู้หมดทำไงจะเล่นบาสชนะชุดให้เข้าห่วงมากกว่าคู่แข่ง ทำไงจะเข้าห่วงก็เลเยเอาไปแล้วก็เลอัพไปแล้วก็ลงปุ๊บจบ แต่พอทำจริงล่ะ ไม่ได้ซ้อมมาไงนึกออกไหมไม่ได้ซ้อมมาก็จะเกิดเอ้ยอะไรวะคิดไม่ออกเหมือนกันลูกทำโจทย์เหมือนเหมือนกันถามตอบได้หมดเลยทฤษฎีแน่นมากแต่ทำเองไม่ได้เพราะขาดประสบการณ์ในการทำโจทย์อ่ะมาต่อเราเมื่อกี้ถามเราว่า สามเหลี่ยม หน้าจั่วถูกต้องมากเพราะฉะนั้นมุมนี้ก็ต้องเป็น กี่องศาครับสีเขียวคุณเนี่ย กี่องศา เห็นไหมสามสามบางคนที่ไม่ตอบไม่ใช่ว่า ไม่รู้นะ ไม่มั่นใจ ใช่ไหมทำไมไม่มั่นใจแม้กระทั่งเมื่อกี้ครูอุตส่าห์ย้ำว่าสามเหลี่ยม หน้าจั่วมุมที่ฐานเท่ากัน แต่ก็ลังเลว่าฐานคือใครอ่ะ ใช่ไหมมุมไหนอ่ะ และเราจะรู้เองว่าฐานคืออะไรครับด้านที่ตรงข้ามคู่ที่มันเท่ากันครับคือตรงนี้เรียกว่าฐาน เพราะฉะนั้นฐานก็ต้องเป็นสามสามครับ สามสาม เพราะฉะนั้น สุดท้าย y คือสามเหลี่ยมอันนี้ เห็นไหมสามเหลี่ยมใหญ่ เห็นไหมครับสามเหลี่ยมใหญ่ สามเหลี่ยมใหญ่ นี่ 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 เราจะได้อะไรครับจากสามเหลี่ยมนี้ ได้ y บวกอะไรเอ่ยสามสิบสามบวกกับอะไรครับ เอ่อห้าสิบเจ็ดบวกกับ ห้าสิบห้าต้องเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบครับ เดี๋ยว y เท่าไหร่เขาเนี้ย อ่ะไปคิดต่อเองนะครับไปคิดต่อเองนะ ปึ๊บจบแล้วข้อหนึ่งต่อไป